สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาก็ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะในการติดตามรับชมคลิปนะคะรับชมแนวทางของตำลาววันนี้นะคะท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่ บ้านสวนเจ๊ตังคนภูไทยเช่นเคยนะคะ อันนี้เป็น ถั่วนะคะท่านผู้ชม เขาเอ่นว่าอันนี้มันจะเป็นถั่วพุ่มแหมพี่น้อง อันนี้ถั่วพุ่มแล้วก็ไออันนี้ ถั่วฝักยาวเจ๊ตังซื้อมาปลูกเนาะ พี่น้องโอ้ย มันเข้าเครือไปคุณกัน วันนี้นะคะก็จะมาย้ำตัวเลขให้กับ เอฟ ซี นะคะ มาย้ำตัวเลขให้กับ เอฟ ซี นะคะสำหรับท่านไหนที่พลาดนะคะที่ไม่ได้ดูคลิปนะคะ ใครที่ไม่ได้ดูคลิปนะคะเดี๋ยวจะบอกตัวเลขให้กับ เอฟ ซี เลยนะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยเนาะวันนี้เนาะ อันนี้เป็นไอ้ต้นถั่วนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะเจ๊ตังได้ลงคลิปนะคะท่านผู้ชมลงคลิปของ เอ่อ ของคุณยายหนุดนะคะตัวเลขของคุณยายหนุดนะคะได้มา ตำลาวเนาะผีเฝ้าเถียงนานะคะในวันที่ยี่สิบสี่ ก็คือวันวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ตัวเลขของคุณยายนะคะสามศูนย์หก สามศูนย์หกนะคะย้ำตัวเลขของคุณยายหนุดนะคะ ก็คือสามศูนย์หกนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขของ ปู่องค์ดำนะคะ ตัวเลขปู่องค์ดำนะคะก็ได้ตัวเดียวกันเลยนะคะกับคุณยายหนุดเนาะ ตัวเดียวกันก็คือ ศูนย์ศูนย์สามเพราะว่าได้สามศูนย์ศูนย์สามนะคะเป็นตัวเดียวกันนะคะ สามศูนย์ศูนย์สามนะคะ ส่วนของ เอ่อ ปู่องค์ดำเนาะแล้วก็ของเอ่อ คุณยายหนุดนะคะ แล้วก็ของย่าสง่านะคะย่าสง่าให้ ห้าสี่เจ็ดนะคะห้าสี่เจ็ดนะคะสำหรับตัวเลขของย่าสง่านะคะท่านผู้ชม โอ้ก็เจ็บหัวเข่าแท้พี่น้อง สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ส่วน ของเอ่อ ส่วนของนางพญานะคะเจ๊ตังยังไม่ได้จุดนะคะ เมื่อคืนฝันดีด้วยนะคะท่านผู้ชมเมื่อคืนเจ๊ตังฝันดีด้วยนะคะ ฝันว่า เมื่อคืนเนาะ ได้ อุ้มช้างนะคะ ได้อุ้มช้างนะคะเมื่อคืนนี้ พี่น้องจะว่าฝันดีป่ะเมื่อคืนนะถือว่าฝันดีนะ ถือว่าเจ๊ตังฝันดีมากๆเลยนะคะเมื่อคืนนี้เนาะ เพราะว่า นอนนอนหลับไป ฝันว่า ตัวเองได้อุ้มช้างแต่ช้างมันตัวไม่ใหญ่นะสามารถอุ้มได้แต่ในรูปของช้างน่ะขามันจะตรงๆมันไม่มันไม่อ้วน เอ่อมันไม่อ้วน ตุตะเหมือนช้างอ้วนๆนะคะแต่ว่าช้างมันจะเป็นลักษณะแบบขาเรียวๆมันก็แปลกนะแต่รู้ว่าเป็นช้าง นะคะเจ๊ตังก็เลยสงสัยว่าเอ้า ทำไมช้างมันขามันเรียวๆเรียว มันเหมือนเลขหนึ่งไหมพี่น้อง ในความรู้สึกมันเหมือน มันเหมือนไอ้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไหม แต่ว่าในความไอ้ ที่ว่าตัวเองอุ้มน่ะคืออุ้มช้างแน่นอนมั่นใจว่า อุ้มช้างแน่นอนนะคะ เจ๊ตังก็เลยจะตีเป็นแนวทางเป็นความฝันว่าตัวเองฝันว่าอุ้มช้างนี่แหละจะตีเป็นตัวเลข เป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง พอดีว่าจะฝาก เอฟ ซี ไว้เป็นตำลาวด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ฝาก เอฟ ซี ไว้เป็นตำลาวเลยนะคะ ก็ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการ บอกความฝันกับ เอฟ ซี ว่าเมื่อคืนฝันดีก็คิดว่าตัวเลขจะเข้าแต่ว่าจะเข้าของใครก็ไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชม ว่าจะเข้าของเจ๊ตัง เป็นความฝันฝันว่า ได้อุ้มช้างคำว่าอุ้มนี่อาจจะเป็น เอ่อ ถ้าสามตัวเจ๊ตังตีห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้านะคะ เก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้าอันนี้ตีตำราวให้เด้อ ห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้านะคะตีสามตัวให้กับ เอฟ ซี นะคะ ฝันว่าได้อุ้มช้างเนาะ แล้วก็ส่วน ของปู่องค์ดำนะคะเดี๋ยวเจ๊ตังย้ำให้ตัวเลขของปู่องค์ดำนะคะจุดขอกับปู่องค์ดำเมื่อวานนี้นะคะตัวเลขของปู่ได้ศูนย์ศูนย์สามหรือว่าสามศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์สามหรือว่าสามศูนย์ศูนย์นะคะ สำหรับตัวเลขของปู่องค์ดำนะคะ ของปู่องค์ดำนะคะเอ่อตรงกันกับของคุณยายหนุดเนาะของคุณยายหนุดนะคะผีเฝ้าเถียงนา ยายหนุดให้ สามศูนย์หก หรือว่าหกศูนย์สาม ตัวเลขจะตรงกันก็คือสามศูนย์ศูนย์สามนะคะท่านผู้ชม เนาะ ก็ เสี่ยงโชคลาภตัดเล่นได้นะคะสำหรับตัวเลขของ เอ่อคุณยายแต่ว่าเน้นไปที่สามศูนย์ศูนย์สามนะคะมั่นใจ มากที่สุดนะคะแต่ว่าศูนย์ศูนย์ก็กันไว้หน่อยก็ดีนะคะ กันกันไว้นะคะไอ้สามหกหกสามแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะ ส่วนตัวเน้นตัวย้ำนี่เจ๊ตังว่าจะไปที่สามศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ เอ่อส่วนความฝันนี้มั่นใจมากนะคะเมื่อคืนนี้ แล้วก็จำได้ด้วยนะคะว่า ว่าได้อุ้มช้าง ฝาก เอฟ ซี ไว้เลยนะคะสำหรับความฝันว่าตัวเองฝันดีฝันว่าได้อุ้มช้างนะคะ ตีเป็นตัวเลขเก้าหนึ่งห้านะคะ เอาเป็นเก้าหนึ่งห้าเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องอยากตัดเลนก็ได้นะคะ เก้าหนึ่งห้า ตัดเล่นมันก็จะเป็น เอ่อ หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าห้าห้าเก้านะคะ อันนี้ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะเป็นตำลาวเนาะ สำหรับท่านไหนเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ นอนตื่นมาใหม่ๆพี่น้องถือว่าฝันดีฝันว่าได้อุ้มช้างว่าแม่นสิมีโชคว่าท่านผู้ชมเออลืมบอกไป เมื่อวานนี้นะขับรถเอ่อไปที่ลานตมนะ มีงูตัวนึงตัวหนึ่งก็วิ่งตัดหน้ารถทะเบียนคันนี้เลยนะ งูแลนตัดหน้ารถอีกพี่น้องโชคสองชั้นเด้อมือมือนี่ จะมีโชคสองชั้นแน่ๆเลยนะถ้าถ้าเกี่ยวกับงูนี่ก็จะมีโชคนะคะหรือว่ามันจะเป็นทะเบียนเนี่ย สามศูนย์ทะเบียนรถข่อยพี่น้อง สามศูนย์นะคะทะเบียนรถ เมื่อวานไปที่ลานตมนะเอบุญธรรมจุดธูปได้แปดห้าด้วยนะแต่ว่าเป็นรัฐบาลไทย แปดห้าหกนะเมื่อวานนี้นะคะเป็นรัฐบาลไทยแต่ว่าวันนี้นะคะเจ๊ตังอ่าจะเน้นตัวเลขให้ เอฟ ซี นะคะตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเม็ดเดียวนะคะสามศูนย์ศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์สามเป็นล่างนะคะส่วนบนนะคะเจ๊ตังเน้นให้หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าหรือว่าเก้าหนึ่งห้า คือสามตัวนี้กลับไปกลับมาได้เลยนะคะ ถ้าตรงๆ ถ้าตรงๆเป็นเก้าห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเก้าห้าหนึ่งกับสามศูนย์ เก้าห้าหนึ่งกับสามศูนย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมก็ใครยังไม่โชคดีขอให้โชคดีในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครโชคดีแล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สาธุสาธุเด้อปู่มื้อนี้ลูกหลานขอพรโชคลาภกับปู่องค์ดำขอให้ เอฟ ซี เพิ่นโชคเพิ่นหมานในเด้อปู่เด้อบ่โชคบ่หมานมาหลายงวดแล้วงวดนี้ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะคะ ให้เพิ่นเอ่อมีค่าใช้จ่ายที่มันหลายก็ให้ให้ลดลงให้เพิ่นได้ใช้ได้สอยแน่นะคะ อย่าให้ขาดทุนเด้อปู่เอ้ยนะคะอ่ะสาธุสาธุสาธุพี่น้อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ